สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องกับ ระบบเสียง PA ทีมงานกิตติพงษ์ Music Channel เนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมาแซ่บๆนำกันคือเก่ามื้อนี้ เมนูมื้อนี้ หลายแนวหลายอย่าง มีหยังแหน่บัด
แกงปูค่ะพี่น้อง ป่นหน่อยหนึ่งจ้ะ หมูทอดกับหมกปลาน้อยจ้ะ ของหวานก็มีกล้วยบวชชีกับกะทิแตงไทยเลยจ้ะพี่น้อง
เตรียมผักกรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ
ข้าวเหนียวค่ะมื้อนี้
กินข้าวเหนียวมาครับพี่น้อง ลงมือนำกัน
ซดแกงปูโกโก้
เอาซดเฮาจ้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ แนวแซ่บเนาะ
เอาปูใส่นำ
นัว
ปูมันๆ พี่น้อง
หอมมันปูเนาะ บวมๆ
หมกปลา
แซ่บนะ
ตกคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อเช้า
ทอดเนื้อเนาะ
ว่าสิถ่ายน้ำให้เบิ่งพี่น้อง ลวดทาง ฝนตกจกออกบ่ได้โทรศัพท์ จ้ะ
แซ่บ
แกงปูแซ่บๆ พี่น้อง
แซ่บ
ตำมาจิบอ่ะ คือเอา
แกงปูใส่บักกอเนาะ ได้ความหวานของบักกอ ความนัวของอีปู อาหารบ้านเฮาเหรอ อาหารบ้านนอก ได้จากธรรมชาติล้วนๆ เนาะ
ผู้เฒ่ามักมักพี่น้อง แกงปูใส่บักกอ
แบบ แบบหวานด้วยเลย
มื้อเช้าว่าจะเก็บอีกอยู่
ตายอยู่
ขายของหมดแต่เช้าอยู่มื้อเช้า ปลาข้ามทาง เจ้าของจอดรถบ่ทัน เขาเจ้ามาฮอดก่อน เขาเจ้าเอาก่อน ปลาค่อตัวบักใหญ่
ปลาขึ้นเนาะ ฝนตก น้ำท่วมทาง ครับ เดี๋ยว
แซ่บแซ่บพี่น้อง หลายคักกับปลาน้อยแล้ว ผู้ใดก็เอิ้นไปเล่นนั่น
ครับเดี๋ยว
ยกลงขึ้นมาไหม เดี๋ยวปลาเข็งหน่อย ปลาหวานเฮาจะบ่แพงกันเด้อพี่น้อง เอิ้นกันแล้วมากินแซ่บบ่ คุยบ่ได้ เนี่ย
ครับ
กินดีเฉพาะกรอบ มัก
มัก ทางหลังกึกเลยนะ ข้าวก็ฮ้อนพี่น้องเนาะ
มาฮอดก็นึ่งข้าวกินได้เลยพี่น้อง เฮ็ดกับข้าว
ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน แซ่บบ่ แซ่บหมดคู่อย่างน่ะ ฝีมือผัวเฮ็ดให้กิน
เอาไปเลย
คือสิอิ่มไวแท้เด้อ เนาะ
ของหวาน
ให้กินหลายก็กินหลายๆ คือเขา แค่นี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
อิ่มก็พอ
มาแล้วพี่น้อง ของหวาน
ยกเอา
กะทิแตงไทยพี่น้อง กะทิแตงไทย กล้วยบวชชี มาพี่น้องมา แซ่บๆ กัน ผักกะเหลือพี่น้อง อุ้ย ของหวานครับเลย คำแรก เบิ่ง แซ่บเนาะ
คือหยัง
แซ่บคือกะทิแตงไทย
หวานหอม
เอ้า ไม่หวานกะทิแตงไทย
กิน กิน
เรียกว่าหวานหอมพี่น้อง มันเป็นกะทิแตงไทยเหมือนกัน
ใช่แล้ว อันนี้แซ่บกว่าอีก จริง ฟินเวอร์เลยล่ะ ลองดูสูตรนี้
การหลอกล่อให้เฮากินนำพี่น้อง โอ้ กล้วยบวชชีเนาะ
แนวลูกชายมัก บ่ได้ตักให้ซ้ำๆ เป็นไง เชื่อเฮาบ่
รสสัมผัสนุ่ม หอมกะทิ
ว้าย พี่น้องเอ้ย
แซ่บเนาะ สุดยอดดีพี่น้อง
ข้อยอยากกินนี่สิวะ มื้ออื่นสิถามหาอีกเด้อบัด จอดสองป้ายมื้อเช้าพี่น้องเบิดแอดแดด
เมนูแบบสุดยอด ได้สดน้อง ตอนเป็นตอนเลยพี่น้อง
ป๊าด ถึงก็ว้าวเลยนะ ถั่วแดงอ่ะ
บ่ว้าวเลยนะ คนถือนะครับ
ว้าว
แซ่บบ่
น้องเอ้ย
แซ่บคักเว้ยกินเนาะ
แซ่บ หวานหอมหอม ไม่น่าล่ะ จอดสองป้ายเกลี้ยงตะกร้าเลยพี่น้อง
นี่ข้าวโพดนำครับ
หมู่ขายนำกันถามว่า เฮ็ดมาได้หลายขายเบิดบ่แม่ค้า เพิ่นว่า
บ่เหลือ บ่พอกัน
จอดสองหม่องเบิดจ้ะ
มันจะดามก้นพี่น้อง จุ่มหมดเลย
อิหยังสิแซ่บกว่านี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งเนาะ บางทีร่วมกันก็ได้เด้เฒ่า ตอนใหญ่โพดอยู่
หลังลงเป็นหน่วยเลยเนาะ ต้องบ่ยาก กล้วยบวชชีลงหวีหนึ่งแล้วบุบ
ต้มกล้วยแล้วก็จังมาบวชพี่น้อง แซ่บ
กะทิแตงไทยเฮาก็สิบ่ปอก เฮาสิลงเป็นลูก
ครับ จัดไป กินผู้เดียวโลด อ๋อ
ตอนนึงไหม
เกรงใจ ไว้สุดกังเว้ย
เบิดแล้ว
<laughs> บ่ทันแล้ว พอ คนแล้ว เทรวมกันอะน้ำ สุด มันก็ใส่พร้อมกันคือเก่าตัว
แซ่บหลายพี่น้อง
โอ้ย อิ่ม
ว้า แซ่บครับ ครับผมพี่น้องก็แซ่บๆ เหมือนกันเนาะ อิ่มหนำสำราญเหมือนกันทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ เหลือผักครับพี่น้อง ของหวานเกลี้ยงตับ ขอขอบคุณเอฟซีเนาะ ในประเทศนอกประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามารับชมเนาะ ช่องระบบเสียง PA ครับ ขอขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ครับ ก็แซ่บๆ นำกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ จากช่องระบบเสียง PA ครับผม ไป EP นี้ก็อิ่มแซ่บๆ นำกัน พบพ้อกัน EP หน้าครับผม EP นี้ปิดด้วยเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า